เรื่องเล่าผี ตอน
เจอดวงไฟประหลาดที่ริมทาง คุณน้ำฝนเคยได้ไปพบเจอเข้ากับเหตุการณ์ลี้ลับเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยคุณน้ำฝนได้เล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปตอนนั้น เรากำลังท้องได้ประมาณห้าเดือน เราอาศัยอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงนั้นเราชอบไปนั่งทำงานที่บ้านรุ่นน้อง ซึ่งอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง กว่าจะกลับก็ตอนตีสามตีสี่ เพราะเราทำงานออนไลน์ แต่แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเราเกิดรู้สึกแปลกๆ เลยอยากกลับบ้านไวกว่าปกติ พอถึงช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่ง เราจึงได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน โดยมีน้องผู้ชายที่ชื่อบอย ขี่รถตามหลังเพื่อมาส่งเรา พอขี่รถออกจากหมู่บ้านนั้นมา สายตาของเราก็ได้มองไปเห็นดวงไฟที่ดูแปลกประหลาด กำลังส่องแสงวำแวมวำแวมอยู่ที่ริมทาง ด้วยความสงสัยเราจึงได้จอดรถดู แม้ว่าน้องบอยจะตะโกนห้ามไม่ให้จอดรถก็ตาม เราได้มองไปที่ดวงไฟประหลาดดังกล่าว ซึ่งเมื่อมองดูให้ดีๆ ก็เห็นว่านั้นมันเป็นร่างของผู้ชายที่มีดวงไฟเปล่งแสงอยู่ตรงกลางลำตัว น้องบอยเลยตะโกนไล่ให้เราขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป เราก็เลยรีบขี่รถออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด พอเรากลับมาถึงบ้าน เราก็ยังไม่หายตกใจ เลยได้เล่าให้แม่ฟังว่าเพิ่งไปเจออะไรมา แม่ก็ด่าเราว่า คนกำลังท้องกำลังไส้ ใครให้ออกไปตอนค่ำๆมืดๆ จากนั้นเราก็รีบเข้าห้องไปนอน พอถึงช่วงประมาณตีหนึ่ง เราก็ตกใจตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเหมือนว่ามีคนโยนไม้มาใส่หลังคาสังกะสีที่บ้าน เราก็เลยทักแชทไปหาน้องบอยคนที่ขี่รถมาส่งเรา ซึ่งน้องบอยก็ได้เล่าเรื่องราวที่น่าประหลาดบางอย่างให้เราฟังว่า พอบอยมาส่งเราจนถึงบ้านแล้วตอนขากลับเขาก็ยังเห็นไฟดวงนั้น อีกทั้งดวงไฟดังกล่าวมันยังลอยตามหลังเขามาติดๆพอน้องบอยหันไปมองที่กระจกมอเตอร์ไซค์ ดวงไฟผีที่เจอนั้นก็ดันมาเป็นใบหน้าของเราอีก พอได้ฟังเรื่องที่บอยเล่า เราเลยแชทบอกให้น้องๆอีกกลุ่มหนึ่งไปดู ซึ่งพวกเขาก็ยังเจอดวงไฟดังกล่าวอยู่ แต่พอขี่รถเข้าไปใกล้ๆสิ่งที่พวกเขาเห็นกลับเป็นร่างของผู้หญิงผมขาวที่มีดวงไฟอยู่ตรงกลางหน้าอก จากนั้นถัดมาอีกหนึ่งวัน ชาวบ้านแถวนั้นก็ได้พบเห็นดวงไฟแบบที่เราเคยเจอ พวกเขาเลยพากันมาแอบยืนดู หลังจากนั้นสามวัน คนในหมู่บ้านของเพื่อนก็เสียชีวิตอย่างผิดปกติ เพราะสภาพดูเหมือนเขาตกใจกลัวอะไรบางอย่างเขานอนสิ้นใจอยู่หน้าบ้าน ซึ่งทุกคนต่างลงความเห็นกันว่า ชาวบ้านคนนั้นน่าจะโดนปอบเข้ากินแน่ๆแล้วนับจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้พบเจอดวงไฟดวงนั้นอีกเลย ส่วนเราเองก็ไม่กล้ากลับบ้านตอนดึกๆอีกแล้ว ถ้าจะไปทำงานที่บ้านรุ่นน้องก็ต้องนอนที่โน่นอย่างเดียวเท่านั้น จนกระทั่งเราคลอดเสร็จแล้วเราก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านไปตามปกติ แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นลูกของเราเกิดปวดท้องตอนตีสอง เราเลยพาลูกไปเข้าห้องน้ำ สักพัก เราก็ได้มองไปเห็นแสงไฟประหลาดแบบเดิมอีกแล้ว เราเลยร้องตะโกนโวยวายจนเสียงดังลั่น แล้วดวงไฟดังกล่าวมันก็ลอยละลิ้วหายไป ซึ่งนับจากเหตุการณ์ในคืนนั้น เราก็ไม่เคยได้พบเจอดวงไฟแบบนั้นอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับเขย่าขวัญ จากคุณน้ำฝน ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ